สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่อง BabyCode นะครับจะมาสอนการเขียนฟังก์ชันนะครับ ตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นโจทย์ข้อ 3 นะครับฟังก์ชันที่คำนวณปริมาตรนะครับของถังน้ำรูปทรงกระบอกนะครับ โดยกำหนดสูตรมาให้นะครับ v เท่ากับ pi r กำลัง 2h นะครับ ซึ่งในโจทย์เนี่ยไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นฟังก์ชันในรูปแบบไหนนะครับแต่เราก็วิเคราะห์ได้ว่านะครับจะต้องมีการรับค่านะครับรัศมีนะครับ รับค่าความสูงใช่ไหมครับจากนั้นจากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะมีตัวแปรนะครับ โดยประมาณ 3 ตัวนะครับ ก็จะมี v นะครับ มี r มี h นะครับ v ก็จะเป็นปริมาตรนะครับ หรือว่า volume นั่นเองนะครับ เราก็จะนำโจทย์ตรงนี้นะครับ ไปเขียนโปรแกรมกันครับ เราก็มาเริ่มสร้างฟังก์ชันกันเลยนะครับ keyword ของการสร้างฟังก์ชันนะครับก็ def นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฟังก์ชันนะครับเป็น volume นะครับ แล้วก็เรากำหนดให้มีพารามิเตอร์ 2 ตัวนะครับ ก็คือรัศมีนะครับ แล้วก็กับความสูงนะครับ จากนั้นนะครับเราสร้างตัวแปรนะครับ v นะครับ เท่ากับ pi นะครับ ค่า pi ก็จะเป็น 3.14 นะครับ คูณนะครับ r ยกกำลังสองนะครับ r ยกกำลังสองนะครับ เราก็สามารถเขียนว่า r คูณ r ก็ได้นะครับ r ยกกำลังสองนะครับ หรือจะเขียนเป็น r แล้วก็คูณคูณ 2 ก็ได้นะครับ แล้วก็คูณ h นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะสั่งแสดงผลลัพธ์กันครับ เราก็จะบอกว่า volume เท่ากับนะครับ ปริมาตรเท่ากับนะครับ v นะครับอย่างนี้ จากนั้นนะครับพอเราสร้างฟังก์ชันเสร็จนะครับ เราก็ไปเรียกใช้ฟังก์ชันกันนะครับ เราก็จะให้ผู้ใช้นะครับป้อนรัศมีเข้ามานะครับ เราสร้างตัวแปร radius นะครับ รับค่านะครับใช้ฟังก์ชัน float นะครับ ร่วมกับฟังก์ชัน input นะครับ รับค่าจากผู้ใช้นะครับ จากนั้นสร้างตัวแปรนะครับ ความสูงนะครับ รับค่าเข้ามา ใช้ฟังก์ชัน float กับ input เช่นเดียวกันนะครับ ในการรับค่าแล้วก็มาเก็บไว้ที่ตัวแปรทั้ง 2 ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราลองทดสอบดูครับ เผื่อโปรแกรมจะมี error อะไรหรือเปล่านะครับ ป้อน enter เข้าไปนะครับ เรารับค่าได้ 2 ตัวเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน volume กันนะครับ ก็จะเขียนได้เลยนะครับ volume นะครับ ใส่ค่าเข้าไป 2 ตัวนะครับ หรือว่ารับค่าเข้าไป 2 ตัว เราก็จะส่งค่า radius เข้าไปนะครับ ตามพารามิเตอร์ที่ได้กำหนดไว้นะครับ dius นะครับ ตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ height เสร็จแล้วทดสอบโปรแกรมใหม่ครับ เราก็จะได้ค่าปริมาตรตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับการเขียนฟังก์ชันนะครับตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเขียนโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.